ใช้บริการที่ Sweet Blossom ได้อะไรบ้าง ชุดเจ้าสาวที่เหมาะสมจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ
ลูกค้าขอข้อมูลส่วนตัวหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
เริ่มตั้งแต่คุยสอบถามถึงลักษณะของงานและการใช้งาน มีทีมงานผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาแนะนำในการเลือกชุด
ช่วยแนะนำชุดที่เหมาะกับสรีระของเจ้าสาว ใส่แบบไหนถึงสวย และช่วยแก้ปัญหาในสิ่งที่เจ้าสาวกังวลใจ
หลังจากได้ชุดที่ถูกใจแล้ว มีการคุยรายละเอียดในการจองชุดและเงื่อนไขสัญญาการชำระเงิน ก่อนวันงาน 3-4 สัปดาห์ นัดวัดตัวอัปเดตไซส์เพื่อเตรียมแก้ตามความเหมาะสม
อยากจะปรับแก้ตรงไหน ก็มีช่างฝีมือคอยดูแลแก้ไขให้ค่ะ
1 สัปดาห์สุดท้าย ในกรณีลองแล้วยังมีจุดที่อยากปรับเปลี่ยน ทีมงานก็พร้อมแก้ไขให้อีกครั้ง เพื่อความสวยเป๊ะใส่สบายในวันจริง ขั้นตอนสุดท้าย ตรวจชุดและเครื่องประดับให้สมบูรณ์ก่อนรับชุด
งานแต่งงานถือว่าเป็นวันสำคัญที่สุดของคู่บ่าวสาว ให้เราช่วยดูแลและแก้ไขปัญหา เพื่อให้วันสำคัญออกมาอย่างสมบูรณ์แบบและมีความสุขที่สุดค่ะ.